สวัสดีครับเพื่อนๆ มา มื้อนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆมาเบิ่งเห็ดครับ ยังออกอยู่เด้อ หัวเชื้อน้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนี่ครับเพื่อนๆเบิ่งเด้อพี่ ไม่ไม่ออกครับเพื่อนๆเบิ่งดูกูดะ อันนี้เป็นระโงกสมบ่นี่ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเอาอันนี้ออกกันกูดะ แต่ดอกงามๆเพื่อนๆอืดพอดีแกงพอดีแกง หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกอันนี้ไงออกหมดได้นี่ ได้ลือหมด ห้าดอกแล้วก็เป็นไข่อยู่เพื่อนๆนี่ เห็นบ่นี่เพิ่นล่ามมานี่ จากนี่มานี่อันนี้มันเชื่อบ่นี่หรือยังไงบ่แม่น อืม โอ้หอยมัน ขามมาฟังพี่แล้ว นี่ครับ ออกอยู่เด้อ แล้วก็มาเบิ่งพี่เพื่อนๆเบิ่งดู บุ้ยไข่กำลังขึ้น ไต่โคน กูด่ะลกยาวกัน กูด่ะ กินสร้างอยู่กับบ่แม่นว่าสิ มีความสุขได้เพื่อนๆ <laughs> ทั้งกินทั้งไห้ทั้งนี่โอ้เบิ่งดูผมเปิดมาให้เห็นดอกนึงอยู่นี่ ดอกน้อยๆครับ โอ้มันอยู่อ้อมโงนคน เหงาเลยตัวนี้ นั่นแหละ เปรียบเทียบความสุขให้เพื่อนๆเบิ่ง คนนี่ความสุขมันต่างกัน ผมก็มีความสุขในการเข้ามาสวนนี่แหละ ได้เบิ่งผลผลิตของเจ้าของ เอ่อ ผลิดอกออกใบเห็นผล ได้เก็บเห็ด ผมก็มีความสุขคือกันครับ เช่นเดียวกันละ การเปรียบเทียบให้ฟังเพื่อนๆ นะครับ ไข่บักใหญ่เลย มันสิมันสิออกตามจังสีแหละครับเห็นบ่เฮาวางเชือตรงจุดกลาง โคนอันนี้เป็นจุดแรก นี่พยายามวางแถวนี้ครับ แต่กี้มันต้นน้อยก็วางใกล้ต้นเนาะมันก็เลยเกิดจังซี่ครับเห็นบ่เชื้อมันขึ้นมาน้ำเทิงโคนเลยครับ เป็นแลนสายไปจังซั่นเลยเพื่อนๆอ่ะมาเอาเชื้อน้องพอดหัวเชื้อเห็ดละโงกไปใส่เด้อ โอ้ยเพื่อนๆ เห็ดหลังบ้าน บานแล้วซุ่มบานก็ได้เอา ซุ่มบ่ให้ในบานอันนี้ละโงกเหลืองครับผม ข้างในบานก็เป็นสายไปพุ่น เกิดมาใหม่ๆครับเพื่อนๆแย่งหมดแย่งแมงมึงดู หอยก็กินแมงก็กินเอา กินลงไปกินให้อิ่มสู พุ่นนะเป็นห้อยพอซอเวีย มันกัดมันกัดแต่เป็น อยู่ในดินพุ่นเนาะพุ่นนะ แย่งหมดแย่งแมงกิน โอ้งามงามงามเพื่อนๆเอาตั้งกล้องให้เบิ่ง พุ่นนะ ระโงกเหลืองครับเพื่อนๆ อันนี้จะเอาไปลง ถังหมักเชื้อหมดแล้วครับบัดที่นี่ เพราะว่าหมักถังนึงไว้เพื่อสิเอาไปลงสวน สวนพุ่นเนาะมันมันให้ในพ่อครับ อ่าเชื้อเห็ดให้ในพ่อ เร็วเร็วเร็วเลยเด้อเชื้อเห็ดบ่มีอีกเด้เพื่อนๆ ปีนี้ว่า แต่ว่าเกิดอยู่เด้อครับมื้อนี้ ยังเหมือนเดิมครับอัปเดตให้ฟัง มื้อนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆระโงก เหลืองยังออกหลายอยู่อันนี้เป็นสวนหลังบ้านเด้อเพื่อนๆ ตัว หอยทากหอยหยังกับมากินหลายหลาย เอาก็ปล่อยเขากินไป กินซ้ำอิ่มเขาละตัวนี้หน่อยนึง นี่บานแล้ว บานแล้วเขาเก็บเลย เก็บไปทางใส่ถังหมักเชื้อ ครับเพื่อนๆ วันนี้เขาก็ได้เก็บเพื่อเก่าเพื่อนๆสวัสดีครับ